กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะวันนี้ก็อยู่กับ New Crystal จี ที และ Forty Master เพื่อนของผมเองนะครับ วันนี้เราก็มาทำคลิป
ครับ
ทำคลิปอะไรวะ Warframe part แรกนะครับ วันนี้ก็จะมายิงกันนะครับ ตะลุมบอล โอเค กลับไปจุดของคุณครับ
โอเค
โอเค เดี๋ยว แปดนาทีแล้วมายิงกันนะครับ มันก็ใกล้แล้วล่ะ โอเคมาเริ่มเลยครับ
เริ่มแล้วครับ
มาเลย New Crystal จี ที ไม่เคยแพ้ใครนะครับ ฝีมือยิงก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีวันเดสสมอลลี่ครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหน เฮ้ย ช็อตช็อตช็อตอ้าว นี่ครับ เฮ้ย ตาย ตาย ตายไปซะ เออ นี่ผมแพ้เหรอเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ ตาย ตาย จะมายิงไม่โดนสักทีเลยเนี่ย ถ้าเล่นไม่เก่งก็ขออภัยนะครับ เพราะเราไม่มีฝีมือ <laughs> คนนี้เขาติด พี บี จนเขายิงเก่งนะครับ แล้วเขาก็โดนผมเนี่ย อ้าว เดส สมอนเล่ ไปซะ ไม่ ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ขอสักคิวเถอะเพื่อน เออ แพ้อีกแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ น่าเศร้าใจ โดนเธอได้โปรด <laughs> โอ้โห เขาฆ่าเราไปตั้งสี่ตัวแล้ว ขอสักคิวหนึ่งเถอะ ขอสักหนึ่งคะแนนก็ยังดี เออ ทำไมเป็นแบบนี้ ไม่ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ผมฆ่าเขาไม่ได้สักตัวเลย เอาอีกแล้ว ต้องใช้สมาธินะครับ เกมนี้ต้องใช้สมาธิ เออไม่ เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ย อุ้ยโดนแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> ได้แค่คะแนนเดียวนะครับ เป็นอะไรที่โคตรเซ็งเย้ย ไม่ไม่ไม่ตายอีกแล้วครับ
อุ้ยโอ้โหตายตกสี่
ตายไปซะ ตายไป จงไปตายเรียบร้อยครับ
อ๋อเท่าไหร่แล้วเนว
สองครับ
<laughs>
<laughs> แล้วคุณล่ะ แปดนี่หว่า เราจะไม่แพ้
อุ้ยโดนเฉยดีวอลตก
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำคำถามนะครับ คิว แอนด์ เอ นะครับ ซึ่งสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ part ศูนย์ ให้ทุกคนมาคอมเมนต์วิดีโอนั้นนะครับ อยากถามอะไรก็ถามมาเลยนะครับ โอ้ยิงกันไม่โดนสักทีนะครับ อือหือ ยิงไม่โดนเลยนะครับ อือหือ ตูละเซ็ง
<laughs>
ตาย ตาย เออ เฉียดหัวไปแค่นิดนึงเอง เฮ้ย เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น เราคือไอรอนแมน
ทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหลือแค่หนึ่งนาที ไม่ ไม่จริงใช่ไหม เอาล่วง เสียงคีย์บอร์ดพวกเราอาจจะดังหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ ตายครับ
อุ้ย
เรียบร้อย
หันมาเจอพอดี
ได้สี่ดิวโด เอ้ย ไม่ใช่ โอโลนะครับ เอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก อยู่ไหนแล้วครับ อยู่ไหนวะ หุย เห็นแล้ว ตุ้ม ยิงเข้าให้ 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 ใครจะได้ลัดคิว อ้าว ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ